ราศีกุมภ์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนเมษายนปี 2567 ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกุมภ์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวพระราหูนะคะ ดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรร่วมกับดาวพระเกตุนะคะ ในภพการเงิน ไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ก็ย่อมส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ คุณจะยังมีความสนใจใส่ใจในเรื่องของรายได้ทรัพย์สินเป็นหลัก ถือว่าช่วงนี้เจ้าชะตาก็คิดแต่จะหาเงินหาทองอยู่เหมือนเดิม ในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็คือ ในวันที่ 2 เมษายน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนศุภะจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพการเงิน ดาวศุกร์นะคะจะทำให้คุณนะคะมีโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จเข้ามามากขึ้น และจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะสามารถหาเงินได้ง่าย และจะหาเงินได้มากกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้ และคุณเองนะคะก็ยังมีดาวพระเกตุนะคะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยังโคจรอยู่ในภพการเงิน ไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะยังหนุนส่งนะคะ ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงิน บางครั้งนะคะก็อาจจะมีคนใจดีเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ และก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับการเงินที่แม่นยำและดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนศุภะก็ยังโคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุดด้วย ก็ย่อมจะนำพานะคะ ซึ่งความสำเร็จ ก็แปลว่าชาวราศีกุมภ์คุณจะได้รับข่าวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา คุณมีโอกาสจะได้รับทรัพย์รับโชค บางคนความสำเร็จอาจจะมาในรูปของบ้านใหม่รถใหม่ หรือการที่คุณจะได้ขยับขยายที่อยู่อาศัย หลายคนถ้าคุณไปกู้ซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะผ่านการอนุมัติได้โดยง่าย วันที่ 13 เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพสหัชชะ และจะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาอุดสำหรับคนที่ยังโสดดาวคู่ครองจะไปโคจรโยกหน้าลัคนาราศีเกิดและโคจรร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ก็แปลว่าตั้งแต่ในช่วงสงกรานต์เป็นต้นไป ชาวราศีกุมภ์คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะคะ และคู่ของคุณส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีเกียรติมีชื่อเสียง มีฐานะที่ดีเข้ามา หรือแม้แต่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของมีค่าจากคู่ของคุณ วันที่ 22 เมษายนนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์คุณจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ จากนั้นนะคะในวันที่ 23 เมษายน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสหชะและดาวเจ้าเรือนการงาน จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะในภพการเงินแต่ก่อนที่ดาวอังคารจะย้ายนั้นนะคะ ดาวอังคารยังโคจรร่วมกับดาวเสาร์นะคะ โคจรทับลัคนาราศีเกิด ก็ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ซึ่งดาวทั้งสองนะคะเป็นดาวคู่ศัตรู ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่าย และเมื่อดาวอังคารโคจรทับลัคนาราศีเกิดก็ย่อมส่งผลให้เจ้าชะตาคุณจะอารมณ์ร้อนหงุดหงิดได้ง่ายด้วย มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะยังโคจรทับลัคนาราศีเกิดไปจนถึงวันที่ 22 เมษายน ดังนั้นในช่วงนี้ดาวอังคารจะส่งผลให้เจ้าชะตาคุณจะต้องขยันขันแข็ง และก็จะมีภาระการงานที่ต้องทำมากกว่าเดิม ใครที่ทำงานประจำจะมีงานเข้ามาให้ทำอย่างต่อเนื่อง หรืออาจจะมีงานหลายอย่างเข้ามาให้ทำพร้อมๆกัน บางคนก็จะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามา แต่สำหรับดาวอังคารนะคะ ที่กลุ่มลัคนาจะดีนะคะสำหรับคนที่กำลังหางาน ก็แปลว่าคุณจะหางานได้ง่ายมากขึ้น แต่ยังไงก็อย่าลืมนะคะว่าดาวอังคารยังโคจรร่วมกับดาวเสาร์ก็แปลว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ชาวราศีกุมภ์คุณก็มักจะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียด หรืออาจทำให้เกิดความรู้สึกวิตกกังวล แต่พอหลังวันที่ 23 เมษายนไปได้นะคะ ดาวการงานของคุณจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพการเงิน และก็จะไปโคจรร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตร ก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนนะคะ เป็นต้นไปคุณจะสร้างเงิน เงินจะสร้างความสำเร็จสร้างความสุขให้เกิดกับเจ้าชะตา เรียกได้ว่ายิ่งขยันก็ยิ่งรวย จะหยิบจับทำอะไรก็ดูดีไปหมด การค้าการขายการทำธุรกิจการลงทุนจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น ภาพรวมการงานก็ถือว่านะคะ จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์บางคนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดี จนทำให้การทำงานของคุณมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสุภะจะเข้าไปโคจรนะคะในภพการเงินก็ส่งผลนะคะให้ลาภให้ผลเกิดขึ้นกับคุณ และดาวศุกร์เองก็ยังมีมาตรฐานเป็นมหาอุดอีกด้วย ก็ยิ่งส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์คุณมีเกณฑ์จะได้พบกับความสุขความสมหวังทางการเงินเข้ามาหากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ถือว่ายอดการค้าการขายของคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี จะมีผลกำไรนะคะเป็นที่น่าพอใจ และดาวศุกร์เองนั้นนะคะ ก็กำลังจะให้โชคกับชาวราศีกุมภ์ในรูปแบบของความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ นับได้ว่าจากนี้ต่อไปเดือนเมษายนคุณจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น หรือคุณมีโอกาสจะได้พบช่องทางในการหาเงินหารายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิม บางคนก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ของมีค่าจากแฟนหรือจากคนรักก็ได้ ภาพรวมการเงินนะคะ เรียกได้ว่าเดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่การเงินค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าตอนนี้คุณก็ยังมีดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะที่ยังโคจรอยู่ในภพการเงิน ก็แปลว่าบางทีเงินทองที่เข้ามานะคะ มันก็มีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายออกไปมากเช่นกัน มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ จะโคจรเป็นมหาอุดก็ย่อมส่งผลดีนะคะ ต่อความรักของคุณสำหรับคู่ที่ความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีการสร้างหลักสร้างฐานร่วมกัน ส่วนคนที่ยังโสดก็ถือว่าคุณจะเนื้อหอมนะคะ มาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม และเสน่ห์ของคุณก็จะยังมีต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤษภาคมก็นับว่าชาวราศีกุมภ์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ดีมีฐานะเข้ามาสนใจ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ เมษายนนี้แฟนหรือคนรักของคุณก็จะเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณในทุกๆเรื่องเลยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ